คุณเคยประสบปัญหาเงินขาดมือ เงินไม่พอใช้จ่าย หรือช็อตเงินกันไหม พวกคุณรู้ไหมว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร แล้วพวกคุณทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหานี้ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีดรุณาโปลีเทคนิคที่พวกเราศึกษาอยู่ ก็เจอปัญหานี้อยู่เหมือนกัน คือนักเรียนนักศึกษาไม่มีเงินจ่ายค่ากิจกรรม หรือค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ส่วนตัว หรือถ้ามีก็จ่ายกันช้ามาก ซึ่งบางครั้งก็ต้องรบกวนผู้ปกครอง และยังเป็นภาระต่ออาจารย์ที่ปรึกษาที่ต้องเสียเวลาทวงถามอยู่บ่อยๆ และเกิดความรู้สึกไม่ดีที่เก็บเงินไม่ได้ทำให้อาจจะต้องจ่ายเงินนั้นเองด้วย โดยสาเหตุของปัญหาพบว่า นักเรียนนักศึกษามีพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ไม่เหมาะสม ขาดวินัยในการใช้เงิน และไม่มีการออมเงิน พวกเราทีม Darunapoly Piggy Bank ได้มีโอกาสเข้าร่วมค่ายการเงินในโครงการ Fin. ดี We Can Do Season สอง ซึ่งได้รับความรู้ทางการเงิน และประโยชน์ของการออมเงิน พวกเราจึงร่วมกันวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินอย่างเหมาะสม และรู้จักการออมเงิน แต่เนื่องด้วยทางวิทยาลัยของเราไม่มีธนาคารโรงเรียน พวกเราจึงคิดค้นและสร้างเครื่องมือเพื่อช่วยในการออมเงิน จนได้สิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่า The Saving Money Box โดยเริ่มใช้กับกลุ่มตัวอย่างที่เป็นนักศึกษาปวสแผนกอิเล็กทรอนิกส์จำนวน สามสิบเอ็ด คน และใช้งานจริง ตั้งแต่วันจันทร์ที่ หก มกราคม จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมประมาณ เจ็ด สัปดาห์ โดยแนวทางการแก้ไขปัญหาที่พวกเราวางแผนร่วมกันมีอยู่ สอง แนวทางหลักๆ คือ หนึ่ง การจัดอบรมให้ความรู้ทางการเงิน เพื่อสร้างความเข้าใจและเห็นคุณค่าการออมเงิน โดยมีวิทยากรทั้งจากภายในและภายนอก และมีการแนะนำและสาธิตการใช้เครื่องมือพร้อมกับลงทะเบียนและเก็บข้อมูล สอง วิธีการใช้งานและความโดดเด่นของ The Saving Money Box เริ่มต้นจากอาจารย์ที่ปรึกษาเชิญชวนและแจ้งเตือนให้ออมเงิน ส่วนการใช้งานเครื่องจะต้องทำการสแกนลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวบุคคล ซึ่งระบบจะขึ้น ไอ ดี และชื่อผู้ใช้ เครื่องสามารถรับฝากได้ทั้งเหรียญและธนบัตรและนับมูลค่ายอดเงินได้อัตโนมัติ มากกว่านั้นสามารถตรวจสอบธนบัตรปลอมได้ด้วย เมื่อผู้ใช้ฝากเงินแล้ว ระบบจะแจ้งยอดเงินไปที่ไลน์ของแต่ละบุคคล ในส่วนของการดูแลรักษาเงิน อาจารย์ผู้ควบคุมจะนำเงินออกจากเครื่องเป็นรายสัปดาห์ เพื่อเป็นการเช็คความถูกต้องของยอดเงินฝากและจำนวนที่มี และถ้าหากทางวิทยาลัยมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆ อาจารย์ผู้ควบคุมจะหักเงินอัตโนมัติ และจะแสดงหลักฐานการใช้จ่ายเงินให้นักศึกษาทราบสำหรับด้านความปลอดภัย มีการติดตั้งเครื่องนี้ไว้ในห้องจริยธรรม เพราะมีอาจารย์อยู่ประจำ และมีกล้องวงจรปิดบันทึกตลอดเวลา และมีการเปิดปิดเครื่องผ่านแอปพลิเคชันของสมาร์ทโฟน ซึ่งจะดำเนินการได้เพียงอาจารย์ผู้ควบคุมเท่านั้น แต่หากมีการโจรกรรมเกิดขึ้น เครื่องนี้จะแจ้งเตือนไปยังไลน์ของอาจารย์ผู้ควบคุม พร้อมกับส่งเสียงสัญญาณเสียงดังมากๆ ส่วนอุปกรณ์สแกนลายนิ้วมือนั้น พวกเราได้ประเมินไว้แล้วว่าไม่สามารถนำหรือคัดลอกลายนิ้วมือไปใช้ได้ เมื่อเบิกถอนเงินจะต้องเขียนใบเบิกถอนที่ระบุจำนวนเงิน พร้อมเหตุผล แล้วนำไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาลงความเห็น และอาจารย์ผู้ควบคุมจะประเมินอีกครั้ง เพื่อเป็นการช่วยวิเคราะห์การจัดการเงินอย่างเหมาะสม และระบบจะแจ้งยอดเงินไปที่ไลน์ของผู้เบิกถอน จากการดำเนินโครงการถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีน่าพอใจ มากๆ จากสถิติการฝากเงินและปริมาณยอดเงินรายสัปดาห์ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และจากการสอบถามอาจารย์ที่ปรึกษาในภาพรวม อาจารย์ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น ไม่ต้องเป็นภาระในการติดตามอยู่บ่อยๆ และนักศึกษาก็มีพฤติกรรมการใช้เงินที่เหมาะสมมากขึ้น
นักศึกษาเนี่ยออมเงินที่มากขึ้นพฤติกรรมการใช้เงินก็คิดก่อนซื้อนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆของวิทยาลัยปกติทวงมาอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวนี้ก็มีจ่ายเรียกเก็บปุ๊บมีจ่ายปั๊บ
และที่พวกเรารู้สึกภูมิใจคือ สามารถทำให้เพื่อนพัฒนาตนเองในด้านการออม สังเกตได้จากความสม่ำเสมอของการออมเงิน อย่างเช่น ผู้ใช้ ไอ ดี หมายเลข สิบสาม จากช่วงแรก ๆ ที่ไม่ค่อยออมเงิน แต่ช่วงหลังๆ มีสถิติในการออมเงินแทบทุกวัน
ก่อนหน้านี้เราก็ใช้จ่ายแบบค่อยได้คิด หลังจากที่ได้ใช้โครงการตัวนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าการใช้จ่ายแต่ละอย่างก็ได้ตระหนักได้คิดก่อนนะครับ
สำหรับความคุ้มค่าหากพิจารณาจากต้นทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประมาณการใช้งานเครื่องอยู่ที่ ห้า ปี คิดเฉลี่ยรายปี จะอยู่ที่ปีละ สามพัน บาท หากเฉลี่ยเป็นรายเดือน จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งจากการทดลองใช้ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง คิดเป็นต้นทุนประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่นักศึกษาสามารถออมเงินได้ถึง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท แสดงให้เห็นชัดเลยว่ามีความคุ้มค่ามากๆ และยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ดีขึ้นอีกด้วย พวกเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไป โดยการส่งต่อแนวความคิดให้รุ่นน้องปวชสามเพื่อพัฒนาต่อยอด ขยายกลุ่มผู้ใช้เป็นทุกระดับทุกแผนกวิชา และพัฒนาฐานข้อมูลให้รองรับจำนวนที่มากขึ้น ผลิตเครื่องติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆ พร้อมกับมีอาจารย์ผู้ควบคุมเพิ่มขึ้นด้วย เพื่อให้มีความสะดวก และเพียงพอต่อการใช้งาน ปรับปรุงรูปลักษณ์ให้ดูทันสมัย รวมถึงมีการวางเป้าหมายการออมเงินที่ชัดเจน และขณะนี้ได้เริ่มพัฒนาเครื่องเป็นเวอร์ชั่นที่ สอง แล้ว เช่น ให้มีการทำงานผ่านระบบเซิร์ฟเวอร์ เปลี่ยน keypad ให้คงทน และเรายังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
ผลงานของพวกเราจะไม่หยุดแค่นี้
ผลงานของพวกเราจะต้องมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆน้องๆและทุกคน
เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออมเงิน
และมีการวางแผนอย่างเป็นเป้าหมาย
พวกเรา
พวกเรามั่นใจ